สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest และทุกท่านก็อยู่กับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาตามที่สัญญาไว้ว่าฮอตจะมารีวิว skin พ่อหนุ่มคนนี้เนาะมาสคอตเกม Ootengu นะคะ มาเริ่มเลย
暗雲はいずれ
Astro Storm นะคะหลังจากที่
我が暴風に散らされるだろう。
ทำการไปเติมหยกมาเมื่อกี้เนาะก็น่าจะซื้อด้วยตัวเองเพราะว่าร้านค้าที่เราเล็งไว้เขาคิวเต็มกันหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องเติมกันเอง แต่ก็โอเคอยู่นะเพราะว่ามันลดราคา สัปดาห์แรกมันลด 40% นะคะ แต่ถ้าเราซื้อ week ถัดไปมันจะลดแค่ 30% เนาะพร้อมๆกับ อีเวนต์ใหญ่ที่มันลดราคานะคะ ทุก skin ในร้านนะ มา purchase ไปเลย <laughs> แล้วก็ได้ cosmetic นะคะบอก50เดี๋ยวกดแชร์สักหน่อย อันนี้ก็แชร์นะคะ ก็จะได้หยก 20 รูปอะไรนาง Splash Art ก็แบบสวยมาก แล้วก็ได้กรอบด้วยนะคะ Astro Storm เนาะเป็นกรอบขยับไฮโซโก้เก๋ดูแพง ซึ่งแม่งก็แพงจริงๆนะคะ ดูเดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกัน ความแพรผมนะคะ hairpiece อันยาวมาก ปีกลายปีกคล้ำลายทองนี่ค่ะ ก็คือ เหตุผลที่ต้องซื้อตัวนี้ครับว่าผู้คนนี้แบกดิฉันมาตั้งแต่ เซิร์ฟไทยนะคะ บริษัทอะไรเราไม่ต้องไปพูดชื่อนะคะ บริษัทนั้น นะคะ <laughs> ก็คือเขาแบกฮอตมาจริงๆนะ ตั้งแต่การพาเวลลงดันนั่นนี่อะไรต่างๆเนาะก็เลยถือว่าเปย์ให้เขาสักหน่อยเพื่อความปัง จริงๆก็คือมี skin เยอะเกือบจะเป็นหนึ่งตัวในเกมที่ skin เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกอีกนึงคือ อย่าลืมนะคะที่ฮอตพูดไปใน Hey News เนาะว่าตอนนี้ร้านค้า skin เขาลดทุก skin เลยนะคะ 30% off เนาะอย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะคะ ก่อนที่จะหมดนะ แต่ก็ระยะเวลานานอยู่เนาะถึงน่าจะต้นปีหน้าเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของนางกันว่าเป็นยังไง
参上。
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนชุดแปลงโฉมพ่อหนุ่มของเรากัน
風雨に耐えられた者だけ、この美しい星空に出会える。
ไม่มี background หรอเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยนี่มันแพงมาก โอเคไม่เป็นไร ดูนะคะ ความ แพรผม hairpiece ความปีก ยิ่งแพงก็คือปีกยิ่งเยอะยิ่งแพงมีปีกตรงอันเนี้ยตรงหลังหัวก็มีปีก ปีกตัวเองก็มีอีกผมก็จะเป็นปีกอีกอันนึงละ นะคะ
我が力を知りたいのか。
interact นิดนึง ใส่หน้ากาก ยา
おい、
หมุนตัว นี่มันรอเรียลสมัย
いい加減にしろ。おい、
หมุนตัว มีอะไรไหม interact อย่างอื่น
いい加減にしろ。暗雲はいずれ我が暴風に散らされるだろう。
พลังพัด น่าจะ ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิว gameplay กันนะคะว่าเอฟเฟกต์ skill ในเกมของนางเป็นไงนะจ๊ะเดี๋ยวก็เมาส์มอยนิดนึงว่านางทำอะไรได้เพราะว่ายังเห็นหลายๆคนยังถามอยู่แล้วว่า จะปั้น Ootengu เนี่ยคุ้มไหมเพราะว่า skin เขาก็มาเนาะอะไรอย่างนี้มาเริ่มเลย มาเราไปรีวิวกันง่ายๆเนาะใน dungeon แบบเก็บเวลอะไรอย่างนี้
なぜ彼女たちは。
ที่ฮอตบอกว่าใช้ตั้งแต่เซิร์ฟไทยอ่ะก็คือใช้ Ootengu นะคะพาเวล คือเขาอ่ะไม่ได้มีความแบบ โหดอะไรขนาดนั้นแต่คือ เขามีความเก่งแบบเนิบๆอ่ะคือใช้ skill ก็คือใช้ skill แบบโจมตีโจมตีคือโจมตีแบบไม่ได้มีกิมมิคอะไรซับซ้อนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยให้เขา auto ไปเงี้ยเขาก็ทำงานของเขาไปเรื่อยๆ
ก็มันมีผลต่อใจ ต่อใจ
เดี๋ยวเราตีธรรมดากันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูซิมันจะวุ้งวริงแค่ไหน โอ้โห ไวจนแทบดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> คือในคลิป preview เขาจะ slow เนาะแต่อันนี้ดูว่าเรามาใช้งานจริงๆว่าแบบ เวลาใช้งานจริงมันจะเป็นยังไง เสียงไอตอนยิงไฟนี่เหมือนแบบนกพัชโชมาเนี่ยมันจะวิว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 อะ แอบก๊อปเสียงพัชโชมาไปเนี่ย ต่อไปเป็นพายุความสวยของนางนะคะ ก็คือไวมาก ไปอีกรอบ เหมือนจะมีความไวขึ้นนะไม่รู้ไวขึ้นหรือเปล่า คือสิ่งหนึ่งที่S-jade skin มันถูกทำขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนเขาจะมุ่งเป้าไปว่าให้เอฟเฟกต์มันไวขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้เพราะว่าในการลง dungeon มันจะได้ไวขึ้นนะคะแต่ก็ยังต้องคงความแบบ ฮารุฮาราอยู่เนาะคือไวขึ้นดีขึ้นแต่ก็ต้องแบบให้มันเหมาะสมกับราคาด้วยนะจ๊ะ NetEase อันนี้คือบ่นหรืออะไร แม้ว่าตัวนาง Ootengu เนี่ยจะแบบไม่มีอะไรค่ะใช้ skill ก็คือโจมตีมันก็จะเคลียร์ลูกน้องได้นะแต่มันก็จะเหลือตัวหัวหน้าใหญ่อะไรเงี้ยคือการเอาไปใช้ลงดันเวลอย่างเงี้ยมันอาจจะเสียเวลาเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่มีตัว ขั้นต้นเงี้ยก็ไม่รู้จะใช้ตัวอะไรใช่ปะเพราะฉะนั้นพ่อหนุ่ม Ootengu เนี่ยเขาก็ช่วยในการเริ่มต้นเราได้ดีและที่สำคัญคือฮอตพูดไปในคลิป Let's Play Ootengu คลิป episode 1แล้วเนาะตอนแต่แรกมานานมาแล้วว่าคือนางไม่ต้องอัพ skill ก็ยังพอใช้งานได้นะคะเพราะว่าตัวนางอย่างที่บอกไม่มีอะไรเลยโจมตี L E หมู่ตูมลงตูมแค่นี้ เพราะฉะนั้นคนที่ ลังเลอยู่เนาะว่า ปั้นมาเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไหมคือ บอกได้ว่ามีประโยชน์ค่ะแต่ไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นเนาะ คือถ้าอวยก็คือปั้นค่ะอย่างดิฉัน อยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ปั้น ตั้งแต่ไทยก็เล่นมา global ก็เล่นเนาะ อันนี้มารีวิวหรือมาบ่นอะไรฝั่งนี้ ก็ถือว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะรีวิวจากผู้ใช้จริงว่าเวลาเราเล่นจริงมันจะให้ feel แบบประมาณไหนเนาะ feel ก็ถือว่าได้ฟัง ซาวด์แทร็กใหม่นะคะเสียงขลุ่ยใหม่ของนางเนาะ คือทางล่าง SSR แต่ละ skin นะแล้วก็ SP คือเสียงขลุ่ยตอนใช้ skill เขาไม่เหมือนกันเลย อย่างอันนี้มันจะเสียงแบบสูงขึ้นนิดนึง ส่วนล่างปกตินะก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งแล้วก็ร่าง SP นะโคตะน้อยของนางก็จะเป็นเสียงขลุ่ยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาออกแบบมาให้มันแบบไม่ซ้ำจำเจถือว่าทำงานมาดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปลง dungeon นางคังุยะไหมตอนนี้จะได้เข้ากับสถานการณ์เนาะ มาอันนี้ฮอตกดเข้ามาในอีเวนต์ ตบ ลูกน้องไม่ใช่ลูกน้องสิมันยังไม่ใช่ลูกน้องคังุยะเป็นอีเวนต์ตีบอสเข้าไปของคังุยะเนาะอย่าลืมให้ดูเอฟเฟกต์ตอนนางผุดขึ้นมาเลย สยายปีก บึม นางก็จะมีโล่ประจำตัวอยู่นะคะเป็นโล่กันสถานะเนาะถ้าใครอยากดูข้อมูลครบถ้วนแบบละเอียดฮอตทำคลิป Ootengu ตั้งนานแล้วนะเป็น Let's play Ootengu เนาะก็เดี๋ยวใส่ insert ไว้มุมขวาบนไปกดดูกันได้นะคะนั้นจะละเอียดกว่าแล้วก็จริงๆอ่ะนางจะมีปรับ skill นะแต่ global นางยังไม่เอาเข้ามาก็คือนางจะปรับ
少年は愛 も憎しみも知らず、
hit skill ของนางอ่ะเป็น 5 hit คือตอนนี้มันเป็น 4 hit อยู่แต่นางจะปรับเป็น5
一生に一度だけ胸を
hit แล้วก็มันทำให้เราติดไอ้ Song Stress ง่ายขึ้นนะเพราะว่า Song Stress มันนับ unit ที่5 hit มันก็จะติดเลย damage อาจจะแรงขึ้นแล้วก็หลายคนเขาบอกว่ามันจะแรงกว่าทาคีขึ้นนิดนึงเนาะแต่ทาคีเขาก็ buff ด้วยนะแต่ buff แค่ท่าสีแดง Ignis เนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหนแต่ Ootengu เนี่ยน่าจะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีขึ้นนะคะ มาไปดูเอฟเฟกต์กัน
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
อันนี้เสียงพอสอลูกฟูเลยนะนางแอบมากรีดดิฉันไม่ได้บอก ก็คือบ่นกันนางว่าเอ้ยฉันจะเติมยังไงดีเนี่ยสุดท้ายอ่ะก็ต้องเติมเองอะไรเงี้ย ก็ช่างมาเถอะเราเติมเองอ่ะก็จริงๆก็ดีที่สุดแล้ว
我は必ず縁を結びに行く。
อะไรแบบนี้ จบละเห็นไหมมันก็ผ่านได้เหมือนกันนะคะ สรุปนะคะไม่มีคุ้มไม่คุ้มค่ะมีแต่ว่าคุณอยากได้หรือไม่อยากได้เพราะฉะนั้นอยากได้ซื้อเลยเพราะว่ามันลดราคา week แรกสำหรับอันนี้เฉพาะของ S-jade skin ของ Ootengu เลยนะเพราะว่าไอ้ราคาร้านมัน 30% ใช่ปะแต่ week แรกของ Ootengu เนี่ยมัน 40% เพราะฉะนั้น week แรกใครซื้อได้ก็รีบซื้อนะคะ เพราะว่า week ถัดไปมันก็จะ 30 เท่ากับอันอื่นเนาะ นะคะของมันต้องมีก็ต้องซื้อนะจ๊ะหวังว่าจะ happy กับคลิปรีวิวนี้กันเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HarpyNest จะเป็นกำลังใจให้ฮอตมากเลยนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันค่ะสวัสดีจ้า